ค่ะ สวัสดีค่ะ จะเจอกับศิระอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาดูต้นสาบแร้งสาบกานะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะใบนะคะ เขาจะเป็นแบบ โคนเขาก็จะใหญ่นะคะ ปลายก็จะแหลมนะคะ แล้วก็มีหยัก ที่ขอบใบนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เหมือนกับสามเหลี่ยมนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สาบแร้งสาบกานะคะ เขามีชื่ออีกอย่างหนึ่งอีกว่าหญ้าสาบแห้งหรือตับเสือเล็กก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆลอง ถ้าเจอแบบลักษณะนี้นะคะ ลองเอาเด็ดใบเขาอะมาขยี้ดมดูนะคะ ก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขานะคะ ลำต้นเขานะคะ ก็จะมีขนด้วยค่ะเพื่อนๆ นะคะ จะมีขนขึ้นกระจายทั่วไปหมดเลยนะคะ ใบเขาก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ เขาก็จะมีขนทั้งสองด้านเลยค่ะ ทั้งหลังใบหน้าใบเลยนะคะเพื่อนๆ ดอกเขาก็จะออกเป็นกระจุกเลยนะคะ เห็นไหมคะ กลีบดอกสีม่วง หรือสีขาวก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ ได้ทั้งม่วงทั้งขาวเลยกลีบดอกเขานะคะ เนี่ยนะคะเพื่อนๆ อาจจะขึ้นข้างทางลองดูค่ะ ประโยชน์ของเขามีนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็บอกว่ารากและใบค่ะของต้นสาบแร้งสาบกานะคะ เคี้ยวกินหรือต้มดื่มแก้ปวดท้องอาหารเป็นพิษได้ ใครอาหารเป็นพิษก็ลองต้มดื่มกินนะคะเพื่อนๆ ส่วนใบเขาเนี่ยค่ะ เอามาตำหรือมาขยี้ขยี้พอกแผลสดได้นะคะ ห้ามเลือดค่ะ ใครเป็นผดผื่นคันก็แก้คันได้นะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ส่วนใบเขาเนี่ยค่ะก็ใช้คั้นน้ำดื่มช่วยให้อาเจียนค่ะ แล้วก็ใช้หยอดตาแก้ตาเจ็บได้นะคะเพื่อนๆ ลองดึงใบเข้ามานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะเขาจะมีน้ำเยอะเนาะเนี่ย เขาก็เอาใบเนี่ยขยี้ขยี้แล้วก็เอาใส่ แผลสดได้ หรือก็เอาหยอดตาแก้ตาเจ็บได้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นเขาแล้วก็เก็บไว้สักต้นสองต้นก็ได้ค่ะนะคะ เขามีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ